I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ It's unclear to me. มันไม่ชัดเจนสำหรับฉัน It's unclear to me. มันไม่ชัดเจนสำหรับฉัน That's a bit ambiguous. นั่นค่อนข้างกำกวมหรือว่าคลุมเครือ That's a bit ambiguous. นั่นค่อนข้างกำกวมหรือว่าคลุมเครือ I'm in a daze. ฉันรู้สึกมึนงง I'm in a daze. ฉันรู้สึกมึนงง I'm exhausted. ฉันเหนื่อยมาก I'm exhausted. ฉันเหนื่อยมาก I'm so tired. ฉันเหนื่อยจัง I'm so tired. ฉันเหนื่อยจัง หรือว่าฉันเหนื่อยมากก็ได้นะครับ I'm drained. ฉันหมดพลัง หรือว่าฉันหมดแรง I'm drained. ฉันหมดพลัง หรือว่าฉันหมดแรง I need some rest. ฉันต้องการพักผ่อน I need some rest. ฉันต้องการพักผ่อน I'm running on empty. ฉันไม่มีพลังงานเหลือแล้ว I'm running on empty. ฉันไม่มีพลังงานเหลือแล้ว I'm just a little bit tired. ฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อย I'm just a little bit tired. ฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อย I need a break. ฉันต้องการหยุดพัก I need a break. ฉันต้องการหยุดพัก I'm wiped out. ฉันหมดแรง I'm wiped out. ฉันหมดแรง What a surprise. อะไรจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ What a surprise. อะไรจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ I can't believe it. ฉันไม่อยากเชื่อเลย I can't believe it. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย That's unbelievable. เหลือเชื่อ That's unbelievable. เหลือเชื่อ You're kidding me. คุณล้อฉันเล่นใช่ไหม You're kidding me. คุณล้อฉันเล่นใช่ไหม I just wanted to say hi. ฉันแค่อยากจะมาทักทาย I just wanted to say hi. ฉันแค่อยากจะมาทักทาย I have a question for you. ฉันมีคำถามจะถามคุณ I have a question for you. ฉันมีคำถามจะถามคุณ Do you have a moment to talk? คุณพอมีเวลาคุยกันหน่อยไหม Do you have a moment to talk? คุณพอมีเวลาจะคุยกันหน่อยไหม How have you been? ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง How have you been? ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง Long time no see. ไม่ได้เจอกันนานเลย หรือว่านานแล้วไม่ได้เจอกันเลยนะ Long time no see. ไม่ได้เจอกันนานเลย I've been meaning to call you. ฉันตั้งใจจะโทรหาคุณอยู่พอดี I've been meaning to call you. ฉันตั้งใจจะโทรหาคุณอยู่พอดี What have you been up to? ช่วงนี้คุณทำอะไรอยู่บ้าง What have you been up to? ช่วงนี้คุณทำอะไรอยู่บ้าง It was great to see you again. ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง It was great to see you again. ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง I get it. ฉันเข้าใจแล้ว I get it. ฉันเข้าใจแล้ว I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินเรื่องนั้น I'm sorry to hear that. ฉันเสียใจที่ได้ยินเรื่องนั้น I can imagine. ฉันพอจะนึกภาพออก I can imagine. ฉันพอจะนึกภาพออก That sounds tough. ฟังดูหนักหนานะ That sounds tough. ฟังดูหนักหนานะ I'm here for you. ฉันอยู่ข้างคุณนะ I'm here for you. ฉันอยู่ข้างคุณนะ I know what you mean. ฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร I know what you mean. ฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร I feel you. ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ I feel you. ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ I'm so glad to hear that. ฉันดีใจที่ได้ยินเรื่องนั้น I'm so glad to hear that. ฉันดีใจที่ได้ยินเรื่องนั้น I appreciate you telling me. ฉันซาบซึ้งที่คุณบอกฉันนะ I appreciate you telling me. ฉันซาบซึ้งที่คุณบอกฉันนะ You're a great friend. คุณเป็นเพื่อนที่ดีมาก You're a great friend. คุณเป็นเพื่อนที่ดีมาก I really enjoy spending time with you. ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ I really enjoy spending time with you. ฉันมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ Thank you for being there for me. ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน Thank you for being there for me. ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน Let's make some plans. มาวางแผนทำอะไรร่วมกันเถอะ Let's make some plans. มาวางแผนทำอะไรร่วมกันเถอะ You can count on me. คุณวางใจในตัวฉันได้เลย You can count on me. คุณวางใจในตัวฉันได้เลย I'm glad we're friends. ฉันดีใจที่เราเป็นเพื่อนกันนะ I'm glad we're friends. ฉันดีใจที่เราเป็นเพื่อนกัน I'm grateful for you. ฉันรู้สึกขอบคุณในตัวคุณ I'm grateful for you. ฉันรู้สึกขอบคุณในตัวคุณ Let's talk about it. มาคุยเรื่องนี้กันเถอะ Let's talk about it. มาคุยเรื่องนี้กันเถอะ I'm sorry if I offend you. ฉันขอโทษถ้าฉันทำให้คุณขุ่นเคือง I'm sorry if I offended you. ฉันขอโทษถ้าฉันทำให้คุณรู้สึกขุ่นเคือง Can we agree to disagree? เราตกลงที่จะไม่เห็นด้วยใช่ไหม Can we agree to disagree? เราตกลงที่จะไม่เห็นด้วยใช่ไหม Let's clear the air. มาเคลียร์กันให้ชัดเจนเถอะ Let's clear the air. มาเคลียร์กันให้ชัดเจนเถอะ I see your point. ฉันเข้าใจในมุมของคุณ I see your point. ฉันเข้าใจในมุมของคุณ That's not what I mean. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง That's not what I mean. นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง I have to go. ฉันต้องไปแล้ว I have to go. ฉันต้องไปแล้ว I'm running late. ฉันกำลังจะไปสาย I'm running late. ฉันกำลังจะไปสาย It was nice talking to you. ดีใจที่ได้คุยกับคุณ It was nice talking to you. ดีใจที่ได้คุยกับคุณ I'll catch you later. ไว้เจอกันใหม่นะ I'll catch you later. ไว้เจอกันใหม่นะ I'll see you around. ไว้เจอกันใหม่นะ I'll see you around. ไว้เจอกันใหม่นะ Talk to you soon. ไว้คุยกันใหม่นะ Talk to you soon. ไว้คุยกันใหม่นะ I'm just curious. ฉันแค่อยากรู้เฉยๆ I'm just curious. ฉันแค่อยากรู้เฉยๆ How's life? ชีวิตเป็นยังไงบ้าง How's life? ชีวิตเป็นยังไงบ้าง Did I miss anything? ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า Did I miss anything? ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า What happened? เกิดอะไรขึ้น What happened? เกิดอะไรขึ้น In my opinion. ในความคิดของฉัน In my opinion. ในความคิดของฉัน From my point of view. ในมุมมองของฉัน From my point of view. ในมุมมองของฉัน I'm on the fence. ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ายังรู้สึกลังเล I'm on the fence. ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ และก็รู้สึกลังเล You've got a point. คุณมีเหตุผลนะ You've got a point. คุณมีเหตุผลนะ I see your point. ฉันเข้าใจในมุมของคุณ I see your point. ฉันเข้าใจในมุมของคุณ